Talk to the Jones เราจะต้องไปคุยกับเหล่าโจนส์ทั้งหลาย โจนส์พวกนี้เนี่ยมันก็เป็น character ที่มันกระจายอยู่ทั่ว map เพื่อนๆจะไปคุยกับตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ ที่ทรายเรียงมาให้ดูเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเพื่อความไม่งงนะคะ ก็เรียงตามทรายก็ได้ ตัวแรกที่เราจะไปนะคะ มันอยู่ที่เกาะเล็กๆ ที่อยู่ใกล้กับเมือง Steamy Stack ค่ะ ต้องบอกว่าการคุยกับ character ใน Quest The Spire เนี่ยไม่ใช่การคุยเฉยๆนะคะ เวลาที่คุยเนี่ยเราก็จะต้องเลือกหัวข้อที่เขียนว่า The Spire ด้วย มันจะเป็นเครื่องหมายตกใจแล้วก็พื้นหลังเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด พอกดไปคุยนะคะ ก็จะมีการคุยนิดๆหน่อยๆก็กด continue ไปเรื่อยๆ พอกดครบแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะผ่าน Quest ค่ะโจนส์ตัวที่สองนี้ก็จะอยู่ที่ริมชายหาดเลยสนามบาสไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะไม่เห็นทรายคุยนะคะ เพราะว่าจริงๆทรายมาคุยที่นี่เป็นตัวแรก แต่ว่าพอดีทรายลืมอัดวิดีโอนะคะ ก็เลยต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยเจ้าโจนส์ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้จริงๆ เวลาเข้าไปคุยก็เหมือนเดิมนะคะ กดคุยแล้วก็เลือกเป็นหัวข้อ The Spy นะโจนส์ตัวที่สามจะอยู่ที่เมืองเลซี่เลนะคะ ตัวนี้จะเป็นโจนส์ที่อยู่ข้างๆกับรถแท็กซี่ จุดที่เจ้าโจนส์นี้อยู่นะคะ จะเป็นอาคารที่มันมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุด พอเวลาที่เราบินมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายจุดๆๆลงเข้าไปหาเขานะคะ จากนั้นก็คุยในหัวข้อ The Spy เช่นเคยค่ะตัวที่สี่นะคะ ก็จะเลยเมือง The Spire มานิดหน่อยนะคะ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดของเจ้าโจนส์ที่ใส่ชุด T-Rex ที่นี่เราสามารถที่จะซื้อกระดูกเพื่อเอาไปคราฟอาวุธได้ด้วยนะ ก็จะบอกว่าการที่จะไปคุยกับโจนส์ทั้งห้าตัวนี้นะคะ ตัวที่อยู่ที่ Pleasant Park หรือว่า Jonesy the First เนี่ย ตัวนั้นไม่สามารถไปคุยแล้วก็ผ่าน quest นี้ได้นะคะ คือไปคุยได้แต่ว่าจะไม่นับให้ เพราะว่ามันจะเป็นตัว character ที่ต้องใช้ใน quest ต่อไป อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้นะคะ เราก็มาคุยกับเจ้าโจนส์ที่ใส่ชุดไดโนเสาร์ จากนั้นเราก็จะผ่าน quest นี้ค่ะ เหลืออีกแค่ตัวเดียวแล้วนะ โจนส์ตัวที่ ห้า นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เมือง Slurpy Swamp เจ้าโจนส์นี้นะคะ มันจะอยู่ในอาคารหลังใหญ่สุดเลยที่เป็นอาคารสำหรับการผลิต slurp ที่เราดื่มกินกันอย่างอร่อยๆนั่นเอง เวลาที่มาแล้วนะคะ ก็ให้สังเกตอาคารที่มันมีถัง slurp ถังใหญ่ๆอยู่ ก็คืออาคารนี้นั่นเอง พอเข้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายจุดๆๆให้พยายามหาทางเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดเผื่อว่ามันมีคนอื่นที่เขาจะเข้ามาแล้วก็มารอดักฆ่าเรา มาถึงแล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปคุยกับเขาได้เลย เราก็จะผ่าน quest นะคะ ที่นี่เรายังสามารถแลกเป็นปืน เอ่อ ปืนชักจักไซเรียกชื่อปืนไม่ถูกนะ แต่ว่าเป็นปืนที่ work มากๆ สามารถเพิ่มได้ทั้งเกราะทั้งเลือดนะคะ ก็พอเสร็จ ห้า ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไป quest ต่อไปกัน ต้องบอกว่าการที่มาหาเจ้าโจสเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเรียงลำดับแบบซ้ายนะคะ Support ซ้ายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่าง กด Support a Creator แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายในช่องนี้ กด Accept เมื่อกดแล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ หรือว่าเปิดร้านมาใน Save the World ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ